หลวงปู่บาอาจาริยังขอวันทนังจิตตั้งน้อม ยกยอพระคุณทุนเทินถึงเก้ากระหม่อมให้แสงพระธรรมล้อมถึงจอมเกศา เราสาธุชนเราทุกคนพร้อมหน้าทั้งปวงศิษยาต่างมาด้วยใจ ทั่วไทยเหนือกลางใต้อีสานเชื่อมศรัทธาสัมพันธ์มั่นในความดี พระคุณเจ้า จอมเมาลีจำรัดเรืองรัศมีเป็นที่เลื่อมใส แสงพระธรรมนำส่องใสเรื่องรองของอาณา ปัดป้องโพยภัยอันตรายลับลา ทั้งปวงโลกาบ่มากำกลายทุกโศกเข็นดับกระเด็นมวยมาลายเสนียดจันไรห่างหายโดยดี บารมีเป็นสีสุวรรณชัยเกลือกองเกียรติยาวไปเราได้สรรเสริญพระคุณเจ้า